มีคำถามจากเพื่อนสมาชิก 1414 พลัสถึงวิธีการ ยกเลิกการปักหมุดใน Line นะครับว่า ไปเผลอโดนตอนไหนไม่รู้แต่ว่าจะยกเลิกอย่างไร สื่อนี้ทำเป็นสื่อเสียงสำหรับเพื่อนๆคนตาบอดเขาบอกมาว่าใช้ ระบบ iOS คือใช้ iPhone นั่นเอง สื่อนี้จึงทำเพื่อเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver นะครับเป็นสื่อเสียงอย่างเดียวผมเข้ามาในแอป Line แล้วก็อยู่ที่แท็บ
การแท็บหน้าหลักเลือกอยู่แชทไอเทมใหม่101รายการแท็บ 2จาก 5
แชทนะครับผมแท็บแชทต้องขออภัยถ้าขออนุญาตเป็นกลุ่มไหนถ้ามีเป็นชื่อกลุ่ม ไปนะครับ สมาชิกบอกว่าเขามีการไปโดนเป็นกลุ่มไปปักหมุดเป็นกลุ่มไว้คือไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นบุคคลทั่วไปคือเป็นเพื่อนชื่อเดี่ยวๆเลยหรือว่าเป็นกลุ่มก็ตามหลักการเดียวกันครับคือเราอยู่ที่แท็บแชทนะครับอยู่ด้านบนสุดเนี่ยเรามาอยู่ที่ด้านบนสุดนะครับ
แชทปุ่ม แต่ 2ครั้งเพื่อเปิดตัวเลือกการเรียงลำดับแชท
แล้วปัดขวามา
แก้ไขปุ่มแต่2 ครั้งเพื่อเปิดปุ่ม
แก้ไขเนาะ ปัดขวามา
Open Chat ปุ่มแชทใหม่ปุ่มค้นหาช่องสแกน QR code โปรดระวังมิจฉาชีพ
เดี๋ยวนี้เขาดีนะเขาเตือนนะครับโปรดระวังมิจฉาชีพ
หลอกลวงผ่าน Line
หลอกลวงผ่าน LINE คือเดี๋ยวนี้มันมากันทุกช่องทางเลยอะเราจะต้องระมัดระวังแบบสุดๆเลย เมื่อวานนี้ผมก็อินเทนนะเขาเหมือนกันเพิ่งเคยเจอคือ มีเบอร์แปลกๆโทรมา 09x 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 โทรมาตู้ผมก็รับสาย ครับผมก็ครับคำเดียวไปเพราะเดี๋ยวนี้กลัวเรื่องการอัดเสียงจริงๆมันไม่ต้องกลัวเลยเสียงผมมีเยอะแยะไปหมดเลยครับปุ๊บ เสียงจากปลายสายน่าจะเป็นแบบวัยรุ่นกับผมเสียงยังวัยรุ่นสักประมาณ20กว่า30มั้ง เฮ้ยเพื่อนเป็นไงมั่ง สบายดีไหม ผมเองก็ถามใครครับเฮ้ยจำเราไม่ได้เหรอ ผมก็2นิ้วคอ2ครั้งวางสายไปเลยครับคือไม่โต้ตอบไม่อะไรอย่างเงี้ยผมว่าดีที่สุดนะครับผมเพราะว่า มันเป็นการปลอดภัยที่สุดเดี๋ยวนี้เข้ามาในทุกๆมิติกันจริงๆบทระมัดระวังด้วยเนาะเขายังจำเขาไม่ได้เลยว่าเขาคือใครเราจำเขาไม่ได้หรอกครับไม่รู้เคยเจอกันในชีวิตไหมโอเคปัดขวามาต่อ
Line HLPTH
เนี่ยปัดขวามาครับ
ยังรักและห่วงใยเข้าร่วม
อย่างเนี้ยอันนี้เป็นกลุ่มนี่กลุ่มนี้ยังรักและห่วงใยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่น้องๆน่ารักที่ผมเอาคลิปสื่อการเรียนการสอนไปเผยแพร่น้องๆก็ยิน เขาเรียกว่าอนุญาตนะครับขอบคุณทางแอดมินกลุ่มด้วยปัดขวามาครับ
สมาคม LVT เข้าร่วม
เนี่ยอย่างนี้สมาคม LVT อย่างนี้ก็เป็นสมาคมคนสายตาเลือนลางเนาะ อย่าง ผมยกตัวอย่างก่อนเพราะตอนนี้ผมยังไม่มีปักหมุดเลยเกิดเผอิญเนี่ยปัดๆอยู่แล้วดันไป
ยังรักและห่วงใยเข้าร่วม 85ปักหมุด
1นิ้วปัดลง เนี่ย คืออยู่ที่กลุ่มหรืออยู่ที่คนเนี่ยแล้วดันไปเผลอ1นิ้วปัดลงแล้วก็เนี่ย
สั่งทำงาน สั่งทำปักหมุด
เจอปักหมุดแล้ว1นิ้วแต่2ครั้ง
การทำงานที่ทำปักหมุด
อ้าว
ยังรักและห่วงใยเข้า
เนี่ย คือ เวลาที่เราสั่งทำงานปักหมุดไป กลุ่มนั้นเพื่อนคนนั้น จะมาอยู่ด้านบนสุดของแชทเสมอ จะมาอยู่ด้านบนสุดของแชทเสมอ แล้วอย่างเช่นถ้าเราเผลอไปอีก
สมาคม LVT
นี่อันเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้นะครับแล้วเราดันไปเผลอ1นิ้วปัดลง
ปักหมุด
แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง
การทำงานที่ทำปักหมุด
โอ้โห
ปักหมุดสมาคม L ปักหมุดยังรักและห่วงใยปักหมุดสมาคม
เนี่ย
LVT เข้า
มีปักหมุดปักหมุดขึ้นมาหน้าชื่อกลุ่มหน้าชื่อเพื่อน แล้วก็มาขวางอยู่บนสุดทั้งๆที่ยังไม่มีแชทใหม่อะไรเลย สมาชิกถามว่าจะยกเลิกยังไงคือเราไปปักหมุดยังไงเราก็ยกเลิกอย่างนั้นแต่สมาชิกบอกว่าไปโดนโดยไม่ได้ตั้งใจเลยจำไม่ได้ว่าทำอย่างไรก็วิธีการเดิมครับเราเข้ามาในแอป Line เข้ามาในแท็บแชทแล้วก็ปัดซ้ายปัดขวาหากลุ่มหรือหาชื่อเพื่อน
ปักหมุดยังปักหมุดสมาคม LVT
นี่คือมันจะขึ้นด้วยคำว่าปักหมุดตามด้วยชื่อกลุ่มหรือชื่อเพื่อนเราก็1นิ้วปัดลง
เลิกปักหมุด
ก็จะมีคำว่าเลิกปักหมุดครับแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งที่คำว่าเลิกปักหมุดเนี่ยนะครับปุ๊บ
การทำงานที่ทำเลิกปักหมุดสมาคม
เนี่ยครับ
LVT เข้าร่วม
นี่ชื่อกลุ่มก็จะเป็นชื่อไปเลยไม่มีคำว่าปักหมุดแล้วอ่ะเดี๋ยวอีกกลุ่มหนึ่งที่เราไปทำไว้
ปักหมุดยังรักและห่วงใยเข้าร่วม
นี่ครับปักหมุดกลุ่มนี้ไว้ เราเพียงแค่1นิ้วปัดลง
เลิกปักหมุด
เลิกปักหมุดครับพอเจอคำว่าเลิกปักหมุดแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง
การทำงานที่ทำเลิกปักหมุดยังรักและ
นี่นะครับไม่ต้องเข้าไปข้างในนะครับอยู่ที่ตรงหน้ากลุ่มหน้าชื่อเพื่อน ไม่ต้องเข้าไปเลยครับ อยู่ที่หน้ากลุ่มหน้าชื่อเพื่อนอย่าไปเผลอ1นิ้วปัดลง
เปิดแจ้งเตือนปักหมุด
แล้วเจอคำว่าปักหมุดแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งนะครับหรือถ้าใครจะใช้ประโยชน์จากฟีเจอร์นี้นะครับ คุณมีเพื่อนที่อ่านแชทเข้าบ่อยๆกลุ่มที่อ่านแชทบ่อยๆก็ปักหมุดเพื่อให้มาอยู่บนสุดเสมอเพราะเขาจะอยู่ด้านบนสุดเสมอนะครับมันก็จะเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็นำความรู้มาแบ่งปันกันเพราะว่า เพื่อนฝากถามเพื่อนอีกทีก็คือให้เพื่อนโทรเข้ามาในบริการหมอคอมแล้วบอกต่อกันก็อาจจะ เข้าใจคลาดเคลื่อนกันได้ผมก็เลยทำสื่อเนี่ยส่ง สื่อนี้ให้เพื่อนๆฟังผ่านแท็บทูริส1414หรือ YouTube หรือ Facebook เนี่ยถ้าเป็น YouTube ช่อง1414เอาลิงก์แปะไปเพื่อนฟังซ้ำหลายๆรอบเพื่อทำตามได้เลยนะครับวันนี้บริการหมอคอม1414 Plus ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วหวังว่าความรู้เล็กๆน้อยๆจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะยกเลิกปักหมุดบางคนอาจจะไปใช้ ฟีเจอร์ปักหมุดใน LINE นี้ก็ได้มันมีเหรียญทั้งหมดมี2ด้าน มันตั้งกึ่งกลางเนี่ยต้องเก่งมากๆเลยมันถึงจะตั้งแล้วไม่ล้มเนาะดังนั้นมันมีหัวหรือก้อยนะครับจะใช้ปักหมุดหรือไม่ใช้ปักหมุด อยู่ในมือคุณแล้วครับวันนี้ลาไปก่อนจริงๆแล้วครับสวัสดีครับผม